สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้พอดีผมทำคลิปอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวโน้ตบุ๊กสำรองนะ ซึ่งอาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดนะ ตัว Bitcoin นะ แล้วก็ตัว Altcoin ตัวต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวชิบะนะ ชิบะเองผมไม่ค่อยได้พูดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตข่าวๆของตัวชิบะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวพูดถึงตัว Solana ตัว Polygon นะ แล้วก็ตัว Luna Terra นะครับ ก็ดูภาพรวมตลาดนะ วันนี้ก็ตลาดก็กลับขึ้นมา ถือว่ายังอยู่ในเลเวลเทียบกับเมื่อวานก็อยู่ในเลเวลเดียวกับเมื่อวานอยู่นะครับ ภาพรวมตัว total market cap ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดสองแปด ล้านล้านเหรียญนะ Bitcoin ก็ dominate ตลาด ก็ย่อต่ำลงมานะ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานนะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงมานะครับ นั่นหมายถึงเป็นช่วงที่หลายๆ altcoin เนี่ยก็เงินไหลเข้าไปที่และตัว altcoin นะ โดยเฉพาะตัว Ethereum นะ ก็ห่างจาก all time high เดิมแค่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ ก็ไปเมื่อรู้สึกเมื่อเช้าจะไปแตะที่ประมาณ สี่ พันเจ็ดร้อย นะ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ all time high เดิมทำไว้ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว Bitcoin Dominate ย่อลงมาด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าเงินก็ไหลเข้ามาที่ตัว Ethereum แล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าจะดูราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ก็แตะเส้น support ตรงนี้แล้วก็เด้งๆอยู่ ที่ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าจะดูตัว Fear and Greed Index เทียบวันนี้กับเมื่อวานก็ถือว่าค่า Fear and ค่า Fear ก็ค่อนมาทาง Fear นะ เมื่อวานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะ วันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ นั่นหมายถึงความกลัว ระหว่างวันนี้กับเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็มีความกลัวมากกว่าเมื่อวานนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะข่าวนี้ก็ได้นะ ข่าวที่ทางโจโรมพาวนะ ซึ่งเป็นประธานของ ธนาคารกลางของอเมริกาหรือว่า Federal Reserve เนี่ย ออกมาพูดนะว่าจะลดการทำ คิว อี นะ หรือว่านโยบาย Taper นั่นเองนะ ก็คือ ลดการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบนะ เพราะว่าเขามองว่า อยากจะลด อยากจะลดอัตราเงินเฟ้อให้ลดลงนะครับ ซึ่งจริงๆก็ถือว่ากลับไปกลับมานะสำหรับโจโรมพาว เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเขาบอกว่า เงินเฟ้อไม่ได้เยอะมากนะที่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ออกมาบอกว่าจะมีนโยบายที่จะลดตัว คิว อี ลงก็คือลดการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบนะครับ นั่นก็ทำให้ตัว สินทรัพย์ต่างๆนะ ตลาดหุ้นในอเมริกานะ ดัชนีดาวโจนส์ก็ drop ลงไป หกร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ส่งผลมาตลาดคริปโตด้วยแล้วทำให้ตัว ค่า Fear and Greed Index เนี่ยค่อนมาทาง Fear นะค่อนมาทาง Fear นะถ้าเทียบกับเมื่อวานนะ แต่ว่าถ้าเราจะดูข้อมูล on chain ต่างๆ นั้นก็ ทุกอย่างยังดีเหมือนเดิมนะ Fundamental อะไรทุกอย่างยังดีเหมือนเดิมนะตัว Bitcoin Address เองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ล้าน Address นะหรือว่า สามสิบเก้า ล้าน Wallet นั่นเองนะก็ถือว่าทำ all time high นะแล้วก็ถ้าเราจะดูตัว Reserve ของ Bitcoin ที่อยู่ในระบบ ที่อยู่ใน Exchange ทั้งหมดเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะนั่นหมายถึงยังมีการซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องแล้วก็แล้วก็ถอนออกจาก Exchange นะครับ ซึ่งข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงเป็นผลกระทบได้ใน ระยะสั้นนะผมคิดว่าระยะยาวนะจนถึง Top Cycle อาจจะช่วง เดือนธันวานี้อาจจะคาบเกี่ยวไปจนถึงจนถึงช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าคือช่วง มกรากุมภาเนี่ย Top Cycle อาจจะไปอยู่ช่วงนั้นก็ได้นะช่วงปลายเดือนนี้นะจนถึงคาบเกี่ยวไปจนถึงมกราหรือกุมภา ก็เป็นได้นะ นั่นก็เป็นภาพรวมตลาดนะแล้วก็ตัว Bitcoin นะครับ อัปเดตตัวชิบะนะชิบะอัปเดตตัวชิบะนิดนึงนะซึ่งตัวชิบะก็ เป็น coin เป็นโทเค็นตัวหนึ่งนะที่เป็น อี อาร์ ซี ทเวนตี้ รันบนตัว Ethereum Network เนี่ยก็ ใน หนึ่งพัน Ethereum Wallet เนี่ยก็มีคนถือชิบะมากที่สุดนะก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะของตัว อี อาร์ ซี ทเวนตี้ Coin บน Ethereum ทั้งหมดเนี่ยเหรียญตัวโทเค็นชิบะเนี่ยมีคนถือเยอะมากที่สุดนะซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองจุดสาม อ่าไม่ใช่ สองจุดสาม สอง อ่า สองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับถ้าผมนับไม่ผิดก็ประมาณ value ที่ราคาชิบะปัจจุบันก็ประมาณ สองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็เป็น Coin อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่ มีวาฬถือเยอะที่สุดนะสำหรับตัวชิบะนะครับรองลงมาก็เป็นตัว Base โอ เค บี แล้วก็ ซี อาร์ โอ คริปโต ดอท คอม นะ คริปโต ดอท คอม นั้นก็ เขามี chain เป็นของตัวเองแล้วนะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็รันบนตัว Ethereum Network ด้วยนะสำหรับตัว คริปโต ดอท คอม นะครับ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะก็มีวาฬนะเพิ่งจะซื้อชิบะนะไปประมาณ ยี่สิบสี่ จุดแปด ยี่สิบ ผมไม่แน่ใจตัวเลข สองหมื่นสี่พัน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน coin นะของชิบะนะซึ่งซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะก็มีวาฬนะเข้าซื้อ ชิบะด้วยนะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ ทำให้ราคาชิบะขอดูราคาชิบะนิดนึงนะราคาชิบะอ๋อตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ย่อต่ำลงมา ประมาณเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าในเจ็ดวันที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะในรอบ เจ็ดวันที่ผ่านมานะในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ เป็น coin เป็น coin ตัว อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่ได้รับการ ได้มีคนถือมากที่สุดนะมีคนโฮเยอะที่สุดนะในบรรดา อี อาร์ ซี ทเวนตี้ Token ของ Ethereum นะครับแล้วก็เพิ่งมีวาฬเข้าซื้อนะ แล้วก็ทางชิบะเองนะ เขาก็ประกาศออกมานะทางชิบะ Developer เองเนี่ยก็ประกาศออกมาว่าเขาเองก็จะทำตัว Metaverse เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนในปี สองพันยี่สิบสอง นะซึ่งเขาเองเพิ่งได้ตัว วิลเลียมเดวิดโฟกนะซึ่งเป็น Vice President ของบริษัท tech บริษัทหนึ่งนะที่ทำในเรื่องของ การเกม Developer นะครับแล้วก็คนคนนี้เนี่ยก็มีประสบการณ์ สามสิบหก ปีนะในอุตสาหกรรมเกมนะก็จะ มาช่วย ตัวชิบะเนี่ย develop ในเรื่องของ Metaverse นะครับในแพลตฟอร์มของชิบะนั่นก็เป็นแผนในปี สองพัน ยี่สิบสอง นะของตัวชิบะนะครับ ก็เป็น meme coin อีกตัวหนึ่งนะที่ไม่หยุดแค่ meme coin นะครับก็มีการ develop อย่างต่อเนื่องนะจะค่อนข้างต่างจาก Dogecoin นะ Dogecoin ตอนนี้ถ้าผมดู ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เหรียญนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ห่างจาก all time high ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว ชิบะเองเนี่ยห่างจาก all time high อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนหน้านี้ทำ all time high ไว้ที่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่ตัวนะแล้วก็ แปดเก้าเหรียญนะครับ ก็ผมคิดว่า คงกลับไปนะคงคงกลับไปที่ยังไงผมคิดว่าชิบะเนี่ยน่าจะกลับไปที่จุด all time high เดิมไม่ช้าก็เร็วนะครับแต่ว่า ซึ่งผมเห็นข่าวไว้หลายตัวเนี่ยก็มีหลายอย่างที่จะสามารถ drive ให้ตัวชิบะนั้นกลับขึ้นไปที่ all time high เดิมนะแล้วก็สามารถที่จะ ทำลายสถิติ all time high ใหม่ได้ด้วยนะซึ่งก็ต่างจาก Dogecoin นะสำหรับ Dogecoin ผมไม่ค่อยเห็นมีข่าวอะไรที่จะ มา drive ให้ตัว Dogecoin ราคาพุ่งขึ้นไปนะนอกจากทวิตของอีลอนนะซึ่งปัจจุบันอีลอนเองก็ ก็มีทวิตมาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ไม่ฮอตเหมือนเดิมแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทวิตเกี่ยวกับ Dogecoin มาเนี่ยราคาพุ่งเอาพุ่งเอาเลยนะปัจจุบันนี้คนก็ ไม่ได้ FOMO ตามแล้วนะสำหรับทวิตของอีลอนนะ โอเคนั่นก็เป็นตัว ชิบะนะครับ เป็นข่าวข่าวของตัวชิบะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Solana นะ ทาง Grayscale เองนะ Grayscale เองก็เพิ่งจะ launch นะก็เพิ่งจะมีตัวกองทุน Solana มานะซึ่ง อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับตัว Solana เพราะว่าทุกครั้งที่ Grayscale ถือ coin อะไรอ่ะหรือกองทุนอะไรเขาถือ coin อะไรเนี่ยนั่นคือเขาถือยาวถือเยอะแล้วถือยาวด้วยนะการที่เขาถือเยอะแล้วยาวเนี่ย ทำให้ supply ของ coin coin นั้นเนี่ยลดต่ำลงพอพอ supply ลดต่ำลงเนี่ย demand เพิ่มมากขึ้นแน่นอนมันได้ราคาให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะซึ่ง Grayscale เองเนี่ยนอกจากถือ Solana แล้วเนี่ยก็เป็นอีกกองทุนหนึ่งที่ถือที่ถือตัว Bitcoin เยอะที่สุดนะ เป็นกองทุน ที่ถือ Bitcoin เยอะที่สุดนะในโลกนี้นะเทียบกับกองทุนอื่นๆแล้วก็ เขาก็อยู่ในช่วงที่จะเตรียมที่จะ convert นะตัวกองทุน Bitcoin นั่นแหละไปเป็นตัว Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะครับซึ่งล่าสุดก็ถือเพิ่มตัว Solana เข้ามาด้วยนะ ซึ่งถ้าเราจะดูตัว Ecosystem ของตัว Solana นั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะมีทั้งตัว ที่ทำตัว Oracle นะตัว Gaming ตัว เอ็น เอฟ ที นะแล้วก็ตัว DeFi นะโดยเฉพาะตัว DeFi ที่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ตัว Total Value ที่ไปล็อกอยู่ในตัว Solana นั้นก็คิดว่าน่าจะอยู่อันดับสามนะรองจากตัว Ethereum แล้วก็ Binance นะนั่นก็เป็นตัวที่จะ drive ให้ตัว Solana นั้นราคาเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยปัจจุบันนี้ราคา Solana อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะต่อหนึ่งโซนะครับซึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นอกจากนั้น Solana เองเนี่ยยังมี back ที่ดีนะก็คือเป็น ซี อี โอ ของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะอีก Exchange หนึ่งที่อยู่ ที่อเมริกานะครับที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ให้เงิน support นะเพื่อที่จะขยาย Ecosystem ของตัว Solana ให้เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับตัว Solana อีกข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะมาอัปเดตก็คือตัว Polygon นะ Polygon เอง ดูราคานิดหนึ่งนะราคาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ เจ็ด วันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณ เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอยู่อันดับที่ สิบหก นะ Market Cap อยู่อันดับที่ สิบหก ตอนนี้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่า Polygon ยังดูไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่นะช่วงนี้แต่ว่า ดูจากข่าวต่างๆของ Polygon เนี่ยผมคิดว่าอีกไม่นานเราจะเห็น Polygon เนี่ยพุ่งขึ้นแล้วนะเพราะว่า ทาง Polygon เองเขาก็ออกตัวบทความออกมานะว่า เจ็ด เหตุผลนะที่ทำไมต้องมา build on top on top Polygon นะครับ ซึ่งเขาก็พูดถึงเรื่องของ infrastructure เรื่องของ asset to Polygon Builder นะเรื่องของ technical assistance นะครับเรื่องของ venture capital ที่จะ support โปรเจกต์ต่างๆนะที่มา run top up บนตัว Polygon นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายตัวนะที่มารันบนตัว Polygon แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัว DeFi อย่างตัว Aave นะครับหรือตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace อย่างตัว OpenSea นะก็ นอกจากจะรับ Ethereum ในการเทรดตัว เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ยในแพลตฟอร์มเขาเนี่ยยังเขายัง top up บนตัว Polygon ด้วยนะซึ่งมีค่า fee ที่ต่ำกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะแล้วก็ Mark Mark Cuban นะซึ่งเป็น investor คนหนึ่งก็ให้การสนับสนุนตัว Polygon ด้วยนะตัว SushiSwap นะที่เป็นตัว DeFi ตัวหนึ่งก็รันบนตัว Polygon ด้วยเหมือนกันนะตัว Aave Gotchi นะครับซึ่งเป็น Gaming ตัวหนึ่งก็รันบน Polygon ด้วยเหมือนกันนะซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเราจะมาดู Total Value ที่ Lock Up บนแพลตฟอร์มของตัว Polygon เนี่ยก็มีประมาณ ห้าจุดศูนย์แปด billion นะแล้วก็มี แพลตฟอร์ม DEX แล้วก็ DeFi ต่างๆที่ Top run บนตัว Polygon ก็เยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็น Aave QuickSwap SushiSwap Curve นะ Balancer นะ หลายตัวนะตัวหลักๆก็รัน Top Up บน Polygon ด้วยนะ แล้วก็ เพิ่งจะมีข่าวด้วยนะว่าทาง Venture Wintermute นะก็เพิ่ง announce เงินสนับสนุน ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่จะมาพัฒนา Ecosystem หรือว่ามาเป็นเงิน สนับสนุนให้ D Application ต่างๆ ที่จะมารันบนตัว Polygon Network ด้วยนะ แล้วก็ Polygon เองนะในวันที่ เก้า ธันวานี้เขาจะมีการจัดงาน จัดประชุมนะ ชื่อ ซี เค Summit นะหรือว่า Zero Knowledge นะซึ่งก็จะพูดถึงอนาคตของตัว Polygon แล้วก็พูดถึง Solution ที่จะ scale ตัว Ethereum นะมี Solution มี Solution อะไรบ้างนะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมี Big Announcement ด้วยนะจะมี Major Announcement ในระหว่าง Conference ในระหว่างประชุมตรงนั้นของเขาด้วยนะครับ ก็รอฟังนะ ผมไม่แน่ใจจะเป็นข่าวนี้หรือเปล่านะก็คือมีข่าวนะว่า Coinbase เองเนี่ยเขาจะ ทำ เอ็น เอฟ ที Marketplace เหมือนกันนะครับ ก็มีข่าวลือนะว่าจะ run Top Up บนตัว Polygon Network นะเพราะว่าถ้าจะไป run Top Up บนตัว Ethereum ก็ แพงแล้วก็ช้าด้วยนะก็ยังแพงแล้วก็ช้าอยู่หรือถ้าไปไป chain อื่นๆเนี่ย volume การเทรด เอ็น เอฟ ที เนี่ยส่วนใหญ่ major เนี่ยมันอยู่ที่ Ethereum นะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า exchange ใหญ่อย่าง Coinbase บริษัทใหญ่อย่าง Coinbase ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้เทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยคงจะเลือก Ethereum นะคงจะเลือก Ethereum แต่ว่าถ้าจะไป run top up บน Ethereum Blockchain นั้นก็จะช้าเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ เลือก Polygon ก็เป็นได้นะ โอเคนั่นก็เป็นข่าวข่าวของตัว Polygon อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Terra นะตัว Terra ตัวหรือว่า token coin ที่ชื่อว่าตัว Luna นะก็ เมื่อ ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยตัว Luna ก็ถูก burn นะคิดเป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือว่าเยอะมากนะซึ่งถือว่าเยอะมาก นั่นก็แสดงให้เห็นนะว่า ตัว stable coin นะของตัว ของตัว Luna เนี่ยก็คือตัว Terra ยู เอส ดี เนี่ยมีการถูกมิ้นขึ้นมาเยอะมากนะแล้วก็ถูกใช้เยอะมากนะเพราะว่า ตัว stable coin ที่รันบนตัว Terra Blockchain เนี่ยจะค่อนข้างต่างจาก ยู เอส ดี ที หรือว่า ยู เอส ดี ซี นะเพราะว่าทาง ยู เอส ดี ที หรือ ยู เอส ดี ซี เนี่ยเวลาเขาจะมิ้นตัว stable coin เข้ามาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องมีดอลลาร์เป็น backup จริงๆนะแต่สำหรับตัว stable coin Terra ยู เอส ดี เนี่ย เขา backup โดยตัว Luna นะตัวโดยตัว token token Luna ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการมิ้นตัว stable coin Terra ยู เอส ดี ขึ้นมาเนี่ยตัว Luna เนี่ยจะถูก burn นะจะถูก burn แล้วก็ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า ตัว stable coin ของตัว Terra นั้นเนี่ยถูก ใช้อยู่กับหลายๆบล็อกเชนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ Terra เองแล้วก็ ผมรู้สึกว่าที่ ecosystem ของตัว Solana เองเนี่ยก็มี stablecoin ของ Terra ด้วยนะก็คือตัวนี้นะ นั่นก็หมายถึง Ecosystem นะของตัว Stablecoin ของ Terra นั้นเนี่ยขยายกว้างไปมากนะผมเข้าใจว่าถูกใช้ที่ chain ตัว Avalanche ด้วยนะดังนั้นเนี่ย การที่มีการใช้ Stablecoin เยอะแบบนี้นะของตัว Terra ยู เอส ดี เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว Luna เนี่ยถูก burn ไปเยอะด้วยนะซึ่งถ้าเราจะมาดูใน Terra Analysis Blockchain เนี่ยจะสังเกตว่า Supply Chain ตรงนี้นะติดลบนะติดลบมาตลอดเลย นั่นหมายถึง ตัว Luna ที่ ถูกมิ้นถูก burn ออกไปจากระบบนะถูก burn ออกไปจากระบบ มากขึ้นเรื่อยๆนะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาของตัว Luna นั้นพุ่งขึ้นไปอยู่นะตอนนี้ แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้จะย่อต่ำวันนี้ ก็ขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แซง คริปโต ดอท คอม แซง Polygon ขึ้นมานะแซง Matic ขึ้นมานะ โอเคนั่นก็เป็นตัว Luna นะ โอเคนั่นคงเป็นข่าวต่างๆนะที่ผมอยากจะ มาแชร์วันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น supporter ช่องเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครปุ่มสมัครตรงนี้หรือปุ่มจอยได้นะครับแล้วหรือจะกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทำวิดีโอพิเศษให้ข้อมูลพิเศษสำหรับผู้ที่เป็น supporter ช่องหรือว่าผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ